สวัสดีค่ะเด็กๆ บทเรียนออนไลน์กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 บทเรียนนี้นะคะ ครูขอเสนอหัวข้อ Health Problems ปัญหาสุขภาพ หรือการถามตอบเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยค่ะ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ ตรงกับสาระและมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด สาระที่ 1 ภาษาเพื่อการสื่อสาร มาตรฐานต 1.2 มีทักษะการสื่อสารทางภาษา ในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และแสดงความรู้สึกและความคิดเห็นอย่างมีประสิทธิภาพ ต 1.1 ป 5/4 พูด เขียนเพื่อขอและให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเอง เพื่อน ครอบครัว และเรื่องใกล้ตัวค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ของบทเรียนนี้นะคะ ได้แก่ 1. นักเรียนสามารถออกเสียงและบอกความหมายของคำศัพท์เกี่ยวกับอาการป่วยได้ 2. นักเรียนสามารถถามตอบเกี่ยวกับอาการป่วยและการให้คำแนะนำได้ค่ะ เรามาทราบขั้นตอนของการเรียนบทเรียนออนไลน์เรื่อง Health Problems กันเลยนะคะ 1. กรอกข้อมูลส่วนตัว 2. ศึกษาขั้นตอนวิธีการเรียนบทเรียนออนไลน์โดยการฟังคลิปวิดีโอที่ 1 3. เรียนรู้คำศัพท์เรื่อง Health Problems จากคลิปวิดีโอที่ 2 4. ดาวน์โหลดใบความรู้ใต้คลิปวิดีโอที่ 2 พร้อมทั้งศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ที่ให้ค่ะ 5. เรียนรู้การตอบบทสนทนาเกี่ยวกับ Health Problems จากคลิปวิดีโอที่ 3 6. ดาวน์โหลดใบความรู้ใต้คลิปวิดีโอที่ 3 พร้อมทั้งศึกษาเพิ่มเติมจากใบความรู้ 7. ทำแบบทดสอบที่ 1 เรื่อง Health Problems จำนวน 10 ข้อค่ะ 8. ทำแบบทดสอบที่ 2 เรื่อง Health Problems จำนวน 10 ข้อ 9. รับทราบผลคะแนนและรับเกียรติบัตรได้ที่อีเมลที่กรอกข้อมูลไว้เบื้องต้นค่ะ